คือหล่อนอน Discord ขออนุญาตขยับไมค์นิดนึง เฮ้ครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้ขอโทษกับทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าคอนเทนต์นี้เราอาจจะไม่ได้เห็นหน้ากัน พอดีอัดแล้วไฟล์กล้องมันเสียขออภัยด้วยนะครับ ไอ้อ๋องอ่านนิยายล่าสุดตอนไหนวะ
อ่านนิยายล่าสุดตอนไหน โอ้โห
เออ
เอาจริงว่าเกิดมาในชีวิตกูยังนึกไม่ออกเลยว่าตัวเองอ่านนิยายตอนไหน
<laughs> ไม่ไม่เคยอ่านจบทั้งเรื่องเลย
เปิดใจ ใช่ อ่านได้แบบสองสามหน้าปุ๊บไปละ
หลับง่วงใช่ไหม
หลับ เออ
มันมันมีช่วงเวลาอ่านหนังสือแล้วเว้ยคนเราอะ
ตอนไหนวะ
คือคือเอาแบบตามแบบ basic ของร่างกายคนอะคืออ่านหนังสือยังไงแม่งก็ง่วงเว้ย
อืม
เพราะว่าแบบหนึ่งคือสายตาใช่ไหม
อืม
สายตากวาดตัวหนังสือ แล้วการกวาดตัวหนังสือสมองต้อง generate ว่าที่มึงอ่านมันคืออะไรอยู่
อ่า
เออประมาณว่า ถ้าเกิดประโยคนี้คืออยากเห็นคนคนหนึ่งอยู่ยืนอยู่หลังต้นไม้อย่างเงี้ยเออสมสมองจะอ่านก่อนว่ามันคือประโยคนี้ทีนี้สมองแม่งต้อง
อืม
gen อีกทีหนึ่งว่าไอ้ประโยคเนี้ยแม่งเกี่ยวข้องอะไรกับเนื้อเรื่องคือมึงต้องคิดตาม
อืม
เออซึ่งทั้งสายตาทั้งสมองคิดแบบสอง layer สองชั้นนะคือยังไงแม่งก็ง่วงเว้ย
อืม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 
เออแต่บางคนอ่ะบางคนจะมีช่วงเวลา gap ช่วงเวลาที่อ่านยังไงก็ไม่ง่วง อย่างกูจะมีช่วงเวลาหนึ่ง
อืม
คือตื่นมาอ่านเลย
หรอตื่นมาอ่านเลยเหรอ่ะ
เออตอนตื่นใช่ตอนตื่นแต่ช่วงแบบว่าไม่ไม่เกินแต่ว่าสิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงหรือแบบก่อนมื้อเที่ยงอ่ะจะจะรู้สึกไม่ง่วง
อืม อืม
เอออ่านยังไงแม่งก็ไม่ง่วงแล้ว speed การอ่านแม่งโคตรไวอ่ะแบบปืดปืดทั้งสมองแม่ง gen แบบโคตรไวอ่ะ
อืม
เออแบบแค่กวาดก็รู้เรื่องแล้วอะกวาดตาคือรู้เรื่องแล้วแต่พอหลังมื้อเที่ยงไปแล้วมื้อบ่ายแล้วอ่านอ่ะโอ้โห
อืม
เหมือนเหมือนหนังท้องหย่อนหนังตาตึงปะ
กินข้าวอิ่มๆอย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกูว่ากู สลับกันนะวะ หนังท้องหย่อนหนังตาตึง
ทำไมอ่ะ
หนัง
หนังท้องหย่อน
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแปลกๆละ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวประโยคจริงๆคือเดี๋ยวนะประโยคจริงๆคืออะไรวะหนังท้องหย่อนหนังท้อง
หนังตาหย่อนหนังท้องตึงเปล่า
หนังตาหย่อนหนังท้องตึงหนังท้องตึงหนังตาหย่อน
เออหนังท้องตึงหนังตาหย่อน
เออ เออเออประมาณนั้นแหละ
สลับกันมั่วซั่วหมดเออตายละ
เออแต่ถ้าช่วงบ่ายคือแม่งจะง่วง
อืม
เออกูก็เลยแบบอ่านช่วงบ่ายไม่ได้เลยเว้ยก็เลยแบบไปปรึกษาว่าเออบางคนอ่านช่วงเวลาไหนอะไรเงี้ยบางคนบอกอ่านก่อนนอน เอออ่านก่อนนอนคือแบบแม่งเป็นยานอนหลับโคตรดีอ่ะแบบมึงยังง่วงเลยคือแบบ
อืม <chuckles> เอออย่านอนหลับ
เออง่วงแต่ว่าก่อนนอนคืออาจจะไม่รู้เรื่องหน่อยเพราะว่าพอมันง่วงแล้วบางทีแม่งหลับในตอนอ่าน
อืม เอาเอาหลับในเลยเหรอ
เออหลับหลับแล้วก็เบรกแล้ว
ออกอ่านหนังสืออ่ะ
เออเพราะค้างหนังสือแล้วก็หลับไปเลยอย่างนี้มากกว่า
อืม
ก็ก็คอมเมนต์บอกได้นะว่าแต่ละช่วงเวลาในการอ่านหนังสือเท่าไหร่ ทีเนี้ยไอ้ที่เราพูดถึงคือหนังสือนิยายเนาะ
อืม อืม
มึงมึงนึกภาพคนเรียนแพทย์เรียนหมอดิ
โอ้โฮ อยู่หนังสือเป็นกระตัก
ไอ้เหี้ยเขาอ่านหนังสือกันถึกสัตว์อะ
เออ ชีตเชิตอ่านหมดอะ
เออ แล้วมันเป็นไม่ไม่ใช่เนื้อเรื่องที่แบบแม่งแบบลุ้นน่าติดตาม <laughs> มันเป็นทฤษฎี
<chuckles> เออ แม่งคือทฤษฎี เคสใช่ไหม
เออ
เป็นเคส เป็นนู่น เป็นนั่น เป็นนี่เปล่า?
ใช่กูเลยทำคลิปหนึ่งก็ถามว่าเออคนที่เป็นหมอเป็นนิตงนิติและอ่านหนังสือเยอะนี่คือแบบแบ่งเวลาอ่านหนังสือกันยังไงวะคืออ่านแบบโคตรเก่งเลยอ่านแล้วก็ต้องจำแล้วก็ไปสอบอะไรเงี้ย
อืม อืม
เออมันจะมาแค่แบบอ่านตอนตื่นนอนหลังเที่ยงอ่านไม่ไม่ได้แล้วมันไม่ใช่หรอกเออมันอ่านไม่ทันก็แบบเอออยากให้แบบมาชงมาแชร์แล้วอ่านหนังสือตอนไหนเนาะ
ไม่พอไม่น่าพอ อืม
เออโอเค
นะ
อ่ะวันนี้คือหลอนของเรามันจะเกี่ยวข้องกับ อืม มันจะมีเรื่องของเฮ้ยบอกไปมันก็ spoil นี่หว่า
เออ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเล่าแล้วกันเนาะมันเกี่ยวข้องกับโปรแกรม ออนไลน์โปรแกรมหนึ่งที่ทุกคนรู้จักนั่นแหละเออนั่นคือ Zoom Meeting
อืม Zoom Meeting อาๆ
อ่า
ๆ ๆ ๆ
คือ Zoom Meeting คือเข้ามาหลายๆคนมาประชุมกันใช่ไหมแล้วมันก็จะมีแต่ละบล็อกแต่ละบล็อกบล็อกนี้เปิดกล้องอยู่ไหมดับกล้องก็จะดำใช่ไหมแล้วก็มีชื่อคนอยู่ข้างล่าง
อืม ใช่
เออซึ่งชื่อคนนั้นเป็นชื่อ account เนาะชื่อ username
ที่คนที่ตั้งคนนั้น
เออตั้งเข้ามาแล้วแบบเข้าประชุม meeting ไม่ไม่ใช่แบบชื่อจงชื่อจริงเลยยกเว้นแต่ว่าตั้งชื่อจริง มันก็จะเห็นชื่อโอเค
อาก็อีกเรื่องหนึ่ง อืม
เปิดมาเรื่องนี้ Zoom Meeting มันเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งนั่งหาวอยู่กำลังนั่งประชุมใน Zoom เออ
อืม
หาวแล้วหาวอีกแบบพยายามจะกั้นหาวอะไรเงี้ยแบบแบบมึงเคยจะกั้นหาวในขณะแบบอยู่ที่ประชุมหรือว่ากลางผู้คนไหม อยู่หน้ากล้องอะไรเงี้ยเออแล้วพยายามจะกั้นหาวแล้วมึงต้องต้องกัดฟันอ่ะ
เออๆ ๆ มันต้อง
เออมันต้องแบบ
เงี้ย
มันต้องกำกลืนความหาวอะไรเงี้ยเออแล้วผู้ชายนี่แบบพยายามแบบกำกลืนความหาวแล้วบางทีแบบแอบปิดปากนิดนึงแล้วก็ทำเกาๆแก้มแล้วก็แอบหาวหลังมืออะไรเงี้ย
อืม เออ อาๆ
เออตอนนี้คือกำลังประชุมซูมอยู่ไม่รู้แบบเฮ้ยจะออกยังไงดีวะเนี่ยกูเบื่อมากเลยเออมันแย่มากเลยไอการประชุมเนี้ยแล้วก็ลืมไปแล้วว่าประชุมเนี้ยแม่งเกี่ยวกับอะไรเว้ยผู้ชายคนเนี้ย
ๆ <chuckles>
เออเขาไม่ได้ตั้งใจฟังเลยแล้วไอ้กราฟที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอแบบมันจะมี
อือๆ
host คนหนึ่งใช่ไหมยิงภาพขึ้นมาเออไอ้กราฟพวกนี้ก็คือไม่รู้เรื่องเลยก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเอ่อทักหาดอนเนอร์ดอนเนอร์เป็นเพื่อนในออฟฟิศเออเฮ้ยนี่เรากำลังประชุมอะไรกันอยู่วะเนี่ยพิมพ์ถามเพื่อนดอนเนอร์ก็บอกเฮียกูก็ไม่รู้เหมือนกันกูก็ตามไม่ทันว่ะเออเจ้าของเรื่องก็เริ่มคิดนี่คือถ้าโดนโยนใหม่มาให้พูดเกี่ยวกับการประชุมอ่ะคือตายหาแน่นอนเพราะกูไม่รู้เรื่องอะไรเลยตอบไม่ได้แน่นอนเออคงจะชิบหายแน่นอนอ่ะความจริงที่ว่าเจ้าของเรื่องจำอะไรไม่ได้เลยเกี่ยวกับการประชุมเนี่ยคือมันไม่ได้ฟังมาตั้งแต่ต้นแล้วอะตั้งแต่
อืม อืม อืม
topic แล้วไม่ไม่รู้ว่าคืออะไรเว้ยเออสักพักหนึ่งฟังไปอะแต่พอเจอกราฟเจอ
อืม
Data แม่งงงหมดเออแล้วก็แบบสมองแม่งหลุดไปตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ว่าตอนเนี้ยรู้สึกว่าคอมที่เขาใช้อยู่อะมันเป็นคอมสำนักงาน
<chuckles>
เออแล้วคอมสำนักงานส่วนใหญ่มักจะบล็อก
อืม
Facebook YouTube ไม่ให้เข้าใช่ไหมเออหรือ Google อะไรเงี้ยเออจะบล็อกพวกโซเชียลมีเดียไม่ให้พนักงานเล่นไงแต่ว่าเหมือนเขาแบบทำงานที่นี่มาสักพักหนึ่งละเริ่มรู้ช่องโหว่ในการเออมันมีเว็บไหนบ้างที่มันสามารถแบบ
อืม
relax ผ่อนคลายได้บ้างว่าแอบเปิดอ่านอะไรตอนทำงานเนี่ยเจออยู่สองเว็บเว็บแรกคือเกมปอง เออเว็บสองคือ
อืม
Reddit ไอ้เกมปองเนี่ยลองขึ้นดูที่หน้าจอนี้มันจะเป็นเกมมันมันถ้าเกิดว่ามึงนึกภาพไม่ออกคือมันจะเป็นเกมแบบ ลูกบอลมันจะเด้งไปมาสองฝั่งซ้ายขวามันจะเป็น
อา
player สองคนที่ต้องเลื่อนแถบนั้นเพื่อรับลูกบอลเด้งกันไปเด้งกันมาเคยเห็นไหม
อ๋อ โอเค
เออห้าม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 รับไม่ได้รับไม่ได้คือแบบทะลุผ่านโซนตัวเองไปก็คืออีกฝั่งได้สกอร์
นึกออก อาใช่
ประมาณนั้นเกมปองเออไม่ก็ทุกคนลองเข้าแบบ
ๆ
ดับเบิลยู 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 ดอท ปองเกม ดอท โอ อาร์ จี อ่ะเออมันคือเกมมาเลยเว้ยอ่ะฮะทีนี้มันดูเหมือนจะเป็นเกมที่น่าเบื่อใช่ไหมแต่ว่ามันก็ยังดีกว่าการนั่งฟังประชุมไอเวนเนี่ยเออไอผู้ชายคนนี้ก็คิดนะเออกูเล่นเกมน่าเบื่อนี่ดีกว่านั่งฟังประชุมเบื่อชิบหายรีบๆจบทีส่วนเว็บ
อา เออ เออ
Reddit อ่ะก็คือ Office ไม่ได้บล็อกเออเท่ากับว่าจะเข้าไปสามารถอ่านพงอ่านโพสต์ได้หรือว่าตั้งโพสต์ได้นั่นเองนะเออก็เป็นเว็บที่สามารถ
อืม
relax ได้มาหนึ่งแทน Facebook ที่มันเข้าไม่ได้อ่ะอ่ะฮะก็หาอะไรอ่านไปเล่นเกมไปหาวนไปแล้วเขาก็จะโพสต์อะไรจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าจะโพสต์นะจะต้องไม่เกี่ยวกับการประชุมนี้หรือว่าเกี่ยวกับบริษัทเว้ยเพราะว่าบริษัทที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยความรู้สึกมันเหมือนกับเป็นบริษัทที่เก็บกลุ่มความลับเอาไว้อยู่ เหมือนแบบไม่ให้คู่แข่งรู้หรือว่าสักอย่างนึงอ่ะเออแต่มันเป็นความลับที่แม่งสุดยอดมากเว้ยเป็นเหตุผลที่คนที่ทำงานที่นี่จะไม่สามารถเข้าถึงโลกภายนอกได้เลย
อืม
อ่ะฮะ
อืม
ไลน์เลยโดนบล็อกหมดเลยนะเออยกเว้นแต่ วงเว็บบอร์ดอะไรเงี้ยที่แบบไอ้ฝ่ายไอทีของเว็บเนี้ยอาจจะไม่รู้จักเว็บ Reddit เออเลยไม่ได้บล็อกทีนี้ไอ้โครงการที่เขากำลังนั่งประชุมเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นโครงการที่แม่งแบบลับสุดยอดมากเว้ยเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถเปิดเผยให้คนอื่นรู้ได้ถ้าเกิดว่าจะโพสอะไรเนี่ยแล้วถ้าเกิดโพสออกไปปั๊บเป็นข้อมูลของบริษัทนี้แล้วถูกจับได้คือมึงโดนแน่นอนมึงโดนตามไอพงไอพีอะไรเงี้ยก็เลยถ้าเกิดว่าจะโพสก็คือห้ามโพสเกี่ยวกับบริษัทนี้อ่ะฮะ
อืม อืม
เหตุผลที่บอกว่าได้เพราะว่านอกจากมันเป็นความลับแล้วเนี่ยไอ้ผู้ชายคนนี้คือมันก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ถ้าโพสอะไรคือแม่งก็ไม่รู้จะโพสอะไรเกี่ยวกับบริษัทเนี้ยหรือว่าโปรเจกต์เนี้ยเพราะมันไม่รู้เรื่อง <laughs> เออ
อืม เออ <chuckles> เออไม่รู้ตั้งแต่แรก ไม่ฟัง
ใช่มันไม่ได้ฟังเจ้าของเรื่องก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเออแล้วกูจะเข้ามาในประชุมนี้ทำไมวะเนี่ยอ่ะฮะเขาแค่หวังว่าหัวหน้าก็คงไม่คาดหวังอะไรกับตัวเขาอยู่แล้วละมั้งเออตอนนี้ก็คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วทันใดนั้นเองหน้าจอ
อืม
host คือนึกภาพจอประชุม meeting นะใน Zoom นะตรงกลางมันจะเป็นเหมือนเหมือนจอ
อืม
display ที่ host มันแชร์อ่ะเออเป็นจอแบบโชว์กงโชว์กราฟเนี้ย
อืม
แล้วรอบๆของจอ display เนี้ยมันจะมีคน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 อยู่รอบๆเออเป็นเว็บแคมของแต่ละคนที่เข้ามาประชุมนี้
อืม
ทีเนี้ยไอ้หน้าจอตรงกลางอะที่จากที่ host แชร์ display ตัวเองอะมันกลับไปแชร์ display ของเจ้าของเรื่องเว้ย เออซึ่ง
อืม อืม
ซึ่งเปิด Reddit อยู่ เออปรับนะเหี้ยหายพับจอ
อา เออ
Reddit ลง เสือกเจอเกมปองอยู่ข้างหลัง Reddit อีกทีหนึ่ง เออก็ไอ้เหี้ยพับสองพับสองต่อคือยังไงทุกคนก็เห็นเกมปองอยู่ดีอะถึงแม้ว่าจะไม่เห็น
<laughs>
Reddit อะ
เออ
เออเพราะมันเป็นการพับสอง step ไง
เอ
เออยกเว้นแต่ว่าอันอันนี้อันนี้ trick นะครับถ้าเกิดว่าอยากพับจอนะคือกด Windows D มันจะพับทั้งหมดลงเว้ยอันนี้เป็น trick
อ้าวเหรอ
เออ Windows D พับหมดเลยไม่ต้องแบบทีละอันทีละอันเนี้ยเอออันนี้เป็น trick อ่ะแต่ว่าไอ้หนุ่มเนี่ยคือพับทีละจอปึ๊บปึ๊บเอ้ยจะไปเจอเกมปองว่ะพับไม่ทัน
อา หวานเจี๊ยบ
เออแบบเออชิบหายละเออทีนี้ทุกคนยังไงก็เห็นเกมปองแต่ว่ามันรู้สึกว่าตอนเนี้ยเขารู้สึกว่านะมันเหมือนแบบมันมี Data ขึ้นมาแทนไอ้เกมปองเขาเหมือนไอ้ไอ้
อืม อืม
host อะแทรก Data นี้ขึ้นมาเว้ย เออทับหน้าเกมปองเมื่อกี้แวบหนึ่งเออ
อืม
มันเป็นแผนภูมิเกี่ยวกับพอเขาดูมันเป็นหัวข้อการกระตุ้นคลื่นไฟฟ้าอัลฟาตัวเลขดิจิตอลอะไรต่างๆมันคืออะไรวะเนี่ย เออมีโปรทรงโปรเซนต์เต็มไปหมดเลยนะหรือเอ้ยหรือว่ากูต้อง
อืม
present นี่วะเนี่ย เออคิดแบบชิบหายละกูกูต้องทำไงวะเนี่ยทันใดนั้นเองเหมือนพระเจ้ารู้ว่าไอ้ผู้ชายคนเนี้ยแม่งไม่รู้เรื่องอะไรเลยเลยประทานพรให้
อืม
host บอกว่าเอองั้นเดี๋ยวก่อนที่จะให้พนักงานแต่ละคนพูดเรื่อง Data ข้อมูลเนี่ยเรามาแนะนำตัวกันทีละคนก่อนดีกว่าเออ
เออ
เชิญเลยครับอ่ะทีละคน ทีนี้คนแรกก็คือไอ้เจ้าของเรื่องเนี่ยไอ้เจ้าของเรื่องก็แบบเปิดกล้องขึ้นมาเออสวัสดีครับทุกคนผมชื่อเดฟดีใจนะครับที่ได้มาอยู่ที่นี่ เอออ่ะตัวละครตัวนี้ชื่อเดฟว่าเดฟนะอ่าฮะ
อืม
ในตอนเองเนี่ยในแชทก็เต็มไปด้วยข้อความมันจะมีแชท meeting คือนอกจากจะคุยแล้วมันจะมีแชทข้างๆไปเอาไว้พิมพ์เออพิมพ์สำหรับคนที่อยู่ในห้องอะนะเออพิมพ์ได้มันก็มีคนพิมพ์มาเออยินดีที่รู้จักนะยินดีที่รู้จักนะแต่ว่าการยินดีครั้งเนี้ย
อืม
มีแต่คนบอกว่าดอน ยินดีที่รู้จักนะชื่อดอนอ่ะเออคุณดอนยินดีที่รู้จักที่เข้ามาอยู่ในบริษัทแห่งนี้ยินดีมากเลยคุณมันสุดยอดนะดอนเขาก็งง
หือ
กูชื่อเดฟ
ดอนอะไรก่อน
เมื่อเมื่อกี้กูพูดชื่อเดฟเออก็เดฟก็งงดอนอะไรวะแต่ว่าพอมองดูชื่อซูมตัวเองเขาเขียนเป็น ดี โอ เอ็น อยู่
อา
เอออ๋อกูตั้งชื่อดอนไว้เหรอวะเนี่ยเหมือนกับตอนแบบตอนสมัครเกมสักอย่างหนึ่งแล้วแบบไม่ได้ตั้งชื่อ username หรือว่าชื่อเล่นเพื่อเข้าประชุมอะแม่งแม่ง gen ให้อะไรวะเนี่ย
เออ อา
เออหรออ๋อหรือว่ามันตั้งให้วะอ๋อดอนดอนก็ดอนมั้งแต่ว่าเมื่อกี้กูบอกกูชื่อเดฟนะ
เออ
มันก็ยังแปลกอยู่ดีที่ทำไมไม่เรียกกูเดฟล่ะ
อืม
เออก็กูบอกกูชื่อเดฟอันนั้นก็อ่ะช่างแม่งแล้วกันชื่อในซูมอาจจะเป็น เอ เค เอ อะไรสักอย่างหนึ่งกับเหมือนชื่อในเกมอะนะและก็มันก็เป็นการเออมันก็เป็นเดฟเดฟดองดอนอะไรอ่ะเรียกกูอะไรก็เรียกแล้วกันอ่ะทีนี้ไปถึงการแนะนำตัวของคนต่อไป บางคนก็เงียบแบบอ่ะเชิญต่อไปคนที่สองครับอะไรเงี้ยอ่ะ
อืม
host ก็พูดขึ้นมาบางคนเงียบเพราะเปิดไมค์ไม่ทันเหมือนดับจอแล้วแบบกำลังทำอะไรอยู่อ่ะแบบเอาเหี้ยคิวกูเหรอวะเนี่ยเออกดเปิดไมค์ไม่ทันกว่าจะพูดชื่อตัวเองก็แม่งก็ผ่านไปแบบห้าวิสิบวิแล้วเออมันก็
เออ
delay dead air นะบางคนก็ไม่รู้ว่าต้องแนะนำตัวไว้ก็พูดมาแค่เออครับ เออแล้วผมต้องพูดอะไร บางคนแม่งไม่ได้ฟังมาตั้งแต่แรกเลยอะ เออว่าเนี่ยกำลังแนะนำตัวกันอยู่ว่าเออครับโยนไมค์ให้ผมแล้วผมต้องพูดอะไรครับเนี่ยอะไรอะไรเงี้ยนะฮะ
เออ เออ เออ
หลังจากผ่านไปโคตรจะนานของการแนะนำตัวที่แบบบางคนแม่งไม่รู้เรื่องเลยนะ dev เริ่มเหงื่อออกแล้วแบบเริ่มเฮียอะไรวะเนี่ยมันยังไงแล้ว present จบแล้วคือกูต้องพูด Data เหรอวะเนี่ยแต่ว่ายังก่อนนะฮะเป็นเรื่องโชคดีอย่างหนึ่งคือแนะนำตัวทุกคนเสร็จปั๊บไม่ได้เรียงคนพูด Data ถึงการประชุมครั้งนี้เออก่อนจะ
อืม
present host บอกว่าเดี๋ยวเราคงต้องมาละลายพฤติกรรมกันก่อนอาจจะเรียกได้ว่านี่คือเป็นพระเจ้าช่วยอีกรอบหนึ่งนะอ่ะฮะการละลายพฤติกรรมนี้ซึ่งการละลายพฤติกรรมนี้มันเป็นการตั้งคำถามทั่วๆไปอย่างกับสีโปรดของคุณสีอะไรอะไรเงี้ยเพื่อให้ทุกคนเนี่ยรู้จักกันมากขึ้นเออซึ่งสีเขียวเป็นตัวเลือกที่ยอดนิยมสำหรับการห้องประชุมครั้งนี้นะทุกคนส่วนใหญ่จะตอบสีเขียวเออ
อืม อืม
แต่ dev อะอยากจะตอบอย่างอื่น แบบกวนตีนอะอยากให้บรรยากาศแม่งดูแบบไม่ดาดดื่นอะไรเงี้ยเออตอบอย่างอื่นอะไรเงี้ยเออแบบก็เอองั้นเชี่ยไม่เอาดีกว่าว่ะเดี๋ยวจะเป็นที่เพ่งเล็งเอองั้นเดี๋ยว
ฉีก เออ
สีฟ้าครับผมชอบสีฟ้าเฮ้ยตัวเองก็ไม่รู้ว่าชอบสีอะไรนะ
อืม
เออเดี๋ยวนั้นโยนโยนไปอ่ะสีฟ้าครับสีฟ้าเดฟก็คิดว่าเออการตอบคำถามอะไรเว้นมันละลายพฤติกรรมตรงไหนวะ
อืม
เออ <laughs> มันแบบชอบสีอะไรอะไรเงี้ยเดฟก็สงสัยบางอย่างนะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วจุดประสงค์นี้ของการประชุมมันคืออะไรวะแต่เดฟหันไปเห็นบางอย่าง มันมีคนชื่อหนึ่งคือมันเป็นกรอบขึ้นมาดำๆใช่ไหมแล้วแต่ละคนก็จะมีชื่ออยู่ข้างล่างใช่ปะ
อืม
ไอ้คนอีกชื่อหนึ่งคนเนี้ยเขียน D O N เหมือนกันชื่อดอนเหมือนกัน
อืม
แต่คือเดฟอะเขียน D O N แต่คนคนนี้มี N สองตัว
อืม
เออ D O N N
อืม
เออซึ่งขอเรียกว่าดอนนี่แล้วกันนะอ่ะทีนี้เดฟก็ ไอ้ดอนทำไมตั้งชื่อเหมือนกูวะเออก็ไม่รู้จักดอนนี่นะไม่รู้จักคนนี้เลยแต่ว่าดอนนี่เนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิก Zoom ในการประชุมครั้งนี้แล้วก็แนะนำตัวหลังจากเดฟเออซึ่งเดฟมั่นใจว่าไอ้ตอนที่ไอ้ดอนนี่คนเนี้ยแนะนำตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้แนะนำตัวว่าชื่อดอนนี่หรือว่าชื่อดอนนะแนะนำตัวชื่ออื่นเหมือนกับตัวเขาเองเลยอะ
อืม
ที่ชื่อซูมเขียนดอนแต่ตัวเองชื่อเดฟอะไรเงี้ยไอ้คนนี้ก็อาจจะชื่อ D O N N แบบแต่ว่าชื่อจอนอะไรเงี้ยนะ
อะฮะ
มั่นใจว่าตอนที่แนะนำตัวแม่งไม่ได้พูดชื่อดอนแน่นอนเออแต่ว่าเมื่อถึงเวลาที่ดอนนี่ไอ้เนี้ยละลายพฤติกรรมใช่ไหมหน้าจอของดอนนี่อ่ะว่างเปล่าเว้ยเออ host ก็ถามว่าเออเดี๋ยวช่วยตอบสีที่ชอบอาหารที่ชอบไว้นะครับแล้วทำไมคุณจอดำมันเนี่ยเผลอปิดไมค์ปิดกล้องหรือเปล่าไม่เห็นเลยเลยเว้ยเออดอนนี่นะ
อืม อา
สักพัก มีด้าดอนนี่โผล่ขึ้นมาเหมือนกดเปิดกล้องปรับ ใบหน้าของดอนนี่อ่ะเต็มไปด้วยแบบเลือด
หือ
เออใบหน้าเต็มเลือดเหมือนแบบเหมือนมึงมึงเทซอสมะเขือเทศบนเลือดแล้วก็เอามาใกล้หน้าจอแบบเลือดเต็มหน้าเบ้าตาแม่งเต็มไปด้วยเลือดที่มันไหลออกมาจากข้างบนของของลูกตามึงอะ
อา
เหมือนหนังสยองขวัญเลยเว้ยเออแล้วก็กรีดร้องมากๆกรีดร้องอะไรก็ไม่รู้ไม่เป็นภาษาเลยเสียงกรีดร้องของดอนนี่มันดังมากและเดฟก็แบบเฮียอะไรวะเนี่ยกดรีบรีบกดปิดเสียงเว้ยปิดเสียงของดอนนี่อ่ะเออเหมือนมันแบบคลิกขวาแล้ว
อา อืม
mute คนคนนี้ได้อ่ะเออกดปิดเสียงน่ากลัวมากแต่ยังยังเห็นภาพอยู่นะมันกลายเป็นภาพดอนนี่กรีดร้องโดยที่ไม่มีเสียงพอกด
อืม
mute เสียงไป
อืม
คิดว่าทุกคนน่ะก็น่าจะปิดเสียงดอนนี่เพราะแม่งน่ากลัวมากมันแบบเสบแหลมมากอ่ะเออยิ่งคนใส่หูฟังนี่คือแบบแม่งต้องถอดออกครับ ทันใดนั้นมันก็เงียบลงเออและก็มีภาพของดอนนี่กรีดร้องโดยไม่มีเสียงแบบสลับไปมาระหว่าง glitch แล้วก็สีดำสีดำแบบดูน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยนะสังเกตว่าตอนเนี้ย
อืม
มีไอคอนถูกปิดไมค์ดอนนี่อยู่ที่จอของดอนนี่เว้ย
อืม
รู้สึกว่า host จะเป็นคนสั่งปิดไมค์เอง
อืม
เออเหมือนเหมือน mute ไมค์อะไรเงี้ยเพราะมันน่ากลัวมากแต่แล้วตอนนี้อ่ะก็ปรากฏตัวในแชทกล้องดับไปปั๊บดอนนี่พิมพ์ในแชทเว้ยผู้บริจาคทุกคนออกไปซะตอนนี้คือพวกคุณอยู่ในนรกพวกคุณอยู่ในนรก
อืม
และพวกคุณอยู่ในนรกพิมพ์อย่างเงี้ยสแปมซ้ำๆซ้ำๆอ่ะ
เออ
เออแล้วก็บอกคนอื่นในซูมออกไปซะพิมพ์พิมพ์อยู่งั้นนรกนรกในนรกในนรกอย่างเงี้ย
เออ
สแปมสแปมไปเรื่อยอ่ะแล้วจู่ๆคือดอนนี่ก็หายไปจากซูมเลยเว้ย
เออ
เหมือนโดนคลิกขวาและคลิกออกจากห้องซูมอ่ะ
เออ
เออความเงียบที่ทุกอย่างรอบตัวคือตอนนี้คือแบบไม่มีใครพูด host มันก็เงียบแบบไอ้เดฟก็ตกใจว่าอะไรวะเนี่ยแล้วแล้วนี่นี่มันคืออะไรเนี่ยแล้วถูกเตะออกไปแล้วเหรอแต่หลังจากที่เขาออกจากห้องซูมไปแล้วปั๊บเดฟก็งงแล้วก็บ่นรู้สึกกลัวเอาเอาไงต่อดีวะเนี่ยทำไมรู้สึกหวาดกลัวมากมายขนาดนี้เมื่อกี้คือไอ้ดอนนี่เมื่อกี้คือมันมันแกล้งหรือมันอะไรวะ
อืม
เดฟเริ่มสังเกตผู้เข้าร่วมซูมแต่ละคนอ่ะเออที่ไม่เคยใส่ใจมาก่อนนะ
อืม
เริ่มกวาดสายตามองมารอบบางคนอ่ะเปิดกล้องแต่หน้าเบลอมองไม่เห็นหน้าเดฟไม่สามารถเห็นใครเลยว่าแบบสังเกตที่เบลอทุกคนเลยนี่หว่าเออบางคนก็ปิดไมค์เหมือนดอนนี่นะจู่ๆคือบางคนโดนปิดไมค์แล้วกรีดร้องขึ้นมาเว้ยแล้วก็โดนเหมือนแบบถูกคลิกออกจากห้องซูมอ่ะ
อืม
คลิกออกไปเลยอ่ะเออคลิกขวากดคลิกออกไปทีนี้เดฟส่งข้อความส่วนตัวหาดอนเนอร์เพื่อนของเขาที่ส่งตอนแรกนะ
อืม
ชิบหายแล้วมึงมึงเห็นเมื่อกี้ปะวะแม่งน่ากลัวชิบหายเออส่งหาดอนเนอร์
อืม
เออแต่พอกลับไปว่าดอนเนอร์ไม่ตอบแล้วพยายามมองหาชื่อดอนเนอร์ในในซูม
อืม
ดอนเนอร์หายไปแล้ว
อืม
ดอนเนอร์ถูกเตะออกจากห้องประชุมนี้ไปแล้วเออแล้วก็เอ้ามันไปไหนวะเนี่ยไม่อยู่ในซูมแล้ว
อืม
เดฟก็ไม่รู้ว่าถูกเตะออกหรือกดออกไปเองเว้ย
อืม
แต่ว่าตอนเนี้ยการประชุมในซูมเนี่ยมันยังคงดำเนินต่อไปอ่าฮะคนที่ยังเหลืออยู่ก็คงแบบบางคนปิดกงปิดกล้องบางคนหน้าเบลอปิดมงปิดไมค์การละลายพฤติกรรมมันก็ยังคงอยู่อย่างเช่นกิจกรรมโปรดของคุณคืออะไรในเวลาที่คุณว่างหรือว่าอาหารโปรดของคุณคืออะไรหรือว่าชื่อสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงของคุณนะตัวแรกอะไรมาเนี่ยนะทีนี้เดฟก็เหมือนแบบเหมือนแบบเริ่มกลัวแล้วครับเออกูยังคงต้องประชุมต่อไปแล้วมั้งแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้คำถามพวกนี้แม่งเหมือนเป็นกับคำถามยืนยันตัวตนอะไรสักอย่างนึงนะวะเหมือนแบบเราลืมรหัสผ่านอะแล้วมันจะมีคำถามยืนยันขึ้นมา
อืม
จำได้ปะ
อือ ๆ ๆ
เออเหมือนแบบให้เลือกคำถามอะสีโปรดของคุณแล้วเราต้องเลือกสีเองอะไรเงี้ยเพื่อยืนยันกับการอ่ากู้คืน
อา
password อะไรเงี้ย
เออ ๆ ๆ
เออเดฟก็เลยแบบตอบแบบกวนตีนกวนตีนเพื่อแบบละลายบรรยากาศรอบแบบโยนหินถามทางด้วยนะคือเฮ้ยนี่คุณกำลังถามเก็บข้อมูลไปแฮ็กบัญชีธนาคารผมหรือเปล่าเนี่ยเออ host เงียบไม่มีใครตอบเออไม่มีใครเห็นด้วยกับการเล่นมุกอะไรแบบนี้เว้ยเงียบหมดเลยไม่มีใครสนใจเลยทันใดนั้นเองมันมีคำถามถามเดฟกลับมาว่าเออแล้วเดฟพ่อแม่คุณชื่ออะไรล่ะคำถามนี้ทำให้เดฟตกใจมากเว้ย
อืม เออ
เดฟเพิ่งจะรู้ตัวว่าตัวเองจำชื่อพ่อแม่ไม่ได้
อ้าว ม
เออนึกยังไงก็นึกไม่ออกเว้ยซึ่งมันไม่ปกติอะ
อา
ปกติคือคนเราจะรู้ชื่อพ่อชื่อแม่ถูกป่ะ
อา ใช่
ถึงแม้ว่าจะเสียไปแล้วอะไรเงี้ยแบบเหมือนแบบไอการประชุมเวนี่แม่งทำเอาสมองปั่นป่วนไปหมดอะเหมือนมึงแบงก์อะ
เออ
เออเหมือนมึงแบบแบงค์ไปหมดเลยว่าไอ้คลิปจากเหตุการณ์เมื่อกี้มันคืออะไรวะเดฟเลยพิมพ์ไปในแชทเออผมขออนุญาตพักก่อนนะครับแล้วกดออกซูมไปก่อนเออเพราะว่าตอนนี้เริ่มเริ่มรู้สึกปวดหัวแล้วคิดชื่อพ่อชื่อแม่ตัวเองไม่ออกกับเหตุการณ์เมื่อกี้แม่งไม่ไม่รู้มันแปลกหมดเลยอะทีนี้มันเป็นภาพของเดฟมองจอซูมที่ออกมานะเออเหมือนกล้องจากตอนแรกคือสมมติว่า หนังเรื่องเนี้ยกล้องฉายให้เห็นแค่ display หน้าจอใช่ไหมที่มีซูมแต่ละคนแต่ละคนอยู่ตอนนี้หนังถอยออกมาละ ถึงตัวละครหลักเมื่อกี้เออเดฟกดออกซูมออกมาแล้วก็เหมือนกับก็เห็นเก้าอี้เออออกมาจากจอคอมถอยออกมาแต่ว่าเดฟลองสังเกตมองรอบๆโต๊ะคอมมันไม่มีอะไรอยู่เลยเว้ย
เออ อืม
ไม่มีแม้ทางเดิน ไม่มีแม้พรม ไม่มีอะไรเลย
เออ
ไม่มีโต๊ะที่ทำงานไม่มีสำนักงานไม่มีที่อะไรอยู่เลย
เออ อืม
นอกจากโต๊ะคอมอยู่หน้า
อืม
แล้วก็มีจอซูมอยู่ข้างหน้าเออแล้วรอบๆคือมืดดำหมดเลยอะ
อืม
เหมือนมึงอยู่ในความฝันอะ
อือ ๆ
ที่มีโต๊ะคอมวางอยู่ตัวเดียวแล้วก็มีแสงอยู่ข้างบนอะยิงลงมาที่โต๊ะคอมมึงอะ
เออ
เออซึ่งเอาเหี้ยอะไรวะเนี่ยแล้วนี่กูอยู่ไหนเนี่ยเดฟไม่รู้จะอธิบายไงเว้ยเออแล้วก้าวออกมาจากจอคอมแล้วมันมีแต่ความว่างเปล่าโต๊ะตั้งอยู่ในที่มืดอะไรก็ไม่รู้อะเอ้ากูฝันเหรอเนี่ย
เออ
เออเมื่อกี้เนี่ยยังนั่งประชุมอยู่เลยยังนั่งเบื่อๆอยู่กูยังนั่งหาอยู่เลยแต่คือตอนนี้คือเอ้ามันหายไปแล้วแล้วแชทแล้วไอ้ไอ้ดอนเนอร์มันหายไปไหนวะทั้งหมดนี่มันคืออะไรแล้วทำไมฝันมันถึงสมจริงขนาดนี้ สิ่งเดียวที่จะทำต่อไปตอนนี้คือมีอยู่อย่างเดียวคือกดเข้าไปในซูมใหม่เว้ย
อืม
เพราะไอ้คอมเนี่ยเออมันเข้าได้แต่ซูมกับ Reddit อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเกิดว่าจะตามหาความจริงว่านี่คืออะไรต้องเข้าไปในซูมใหม่
อืม
เออทีนี้อาจจะต้องแบบเข้าไปในซูมใหม่หรือเปล่าแล้วตามหาความจริงนะว่าแม่งคืออะไรเนี่ยอ่ะฮะอาจจะต้องแชทหาคนในห้องซูมว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเออรอบๆตัวผมไม่มีอะไรเลยทุกคนเป็นยังไงกันบ้างหรือบางทีอาจจะแค่รอให้ตื่นหรือเปล่าแต่นี่คือมันหลับลึกเกินไปหรือเปล่าก็เริ่มสงสัยว่านี่คือความฝันหรือเปล่าเว้ย ต่อมาพอกดเข้าไปในซูมปุ๊บ รอบนี้เหมือนไอ้คำถามละลายพฤติกรรมอ่ะมันจะจบลงไปแล้ว
อืม
เออแล้วเหมือน host กำลังพูดอะไรบางอย่างที่ประโยคแม่งแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะประโยคแม่งโคตรจะงงอ่ะ host พูดประมาณว่าได้ยินเสียงกับไกลๆนะเออเหมือนคนคุยกันนะพูดว่าความหมายทางจริยธรรมของสมองผู้บริจาค เว้นไว้เว้นเงียบแป๊บหนึ่งขั้นตอนของความก้าวหน้าการอัปโหลดสภาพจิตใจเต็มรูปแบบฝึกฝนปัญญาของสมองเพื่อใช้ในการคำนวณการคำนวณชีวภาพเพื่อลอกเลียนแบบจิตใจบางส่วนอะไรเงี้ย
อืม
คือเหมือนแบบเหมือนเหมือนงานวิจัยสักอย่างหนึ่งเว้ย
เออ
เออซึ่งได้ยินเสียงก้องๆมาแล้วแบบจับใจความไม่ถูกว่ากำลังพูดเรื่องอะไรวะเสียงทั้งหมดมันเบลอเบอร์มันอื้ออื้ออึงอึงอะไรเงี้ยเหมือนแบบไม่ไม่ชัดอะ
อา
เดฟจำได้เพียงประโยคประโยคนึงว่าพยายามเรียบเรียงนะหากมีการพัฒนาจิตสำนึกของการสแกนได้ประสบการณ์ของบุคคลคนนั้นอาจจะรวมเข้ากับองค์ประกอบของความทรงจำล่าสุดและก็จะสามารถเข้าไปในความจริงเหมือนความฝันได้ อันนี้คือเป็นประโยคที่ยาวที่สุดเท่าที่จับใจความได้
อืม
เดฟสงสัยว่าเดี๋ยวนะไอ้มันคืออะไรวะเนี่ยสถานการณ์นี้แล้วดอนเนอร์เพื่อนกูหายไปไหนเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดฟเริ่มแบบขนคอลุกเว้ย
เออ
เฮ้ย เริ่มสังเกตว่า ทุกคนแม่งชื่อดอนหมดเลย
เออ
ตั้งแต่ดอนเนอร์ตั้งแต่ดอนนี่ แล้วก็ชื่อตัวเดฟเองอะในซูมแม่งก็เป็นดอน
เออ
ใช่ไหมแม่งมีแต่ดอนดอนดอนหมดเลยเฮ้ยหรือว่า donor แม่งมาจาก donor ที่แปลว่าผู้บริจาควะ เออ
เออ
D O N O R ที่แปลว่าผู้บริจาคอะ
อา
เออเท่ากับว่าทุกคนในซูมอะแม่งคือผู้บริจาค อะไรวะบริจาคอะไร
เออ
ชื่อจริงของเขาคือเดฟจริงๆแต่ตอนนี้คือเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าสิ่งที่เขาทำมันเป็นความจริงแค่ไหนเว้ยแล้วนี่คือกำลังอยู่ในที่อะไรอยู่นะ
อืม
คำถามยืนยันตัวตนเมื่อกี้เป็นเหมือนแบบทำให้เดฟสับสนเออเดฟก็เลยบางประโยคคือเรื่องสีก็เลยโกหกไปใช่ไหม
อืม
แล้วคำถามทั้งหมดที่โดนถามวันนี้มันคืออะไรและการโดนถามพวกนี้มันคืออะไรยืนยันตัวตนผู้บริจาคเหรอหรือยังไง เดฟเริ่มจำอะไรบางอย่างได้ว่าเขาไม่เคยเชื่อเรื่องโลกหลังความตายเว้ย
อืม
ก่อนหน้านี้เลยไปเซ็นบริจาคร่างกายหากตายไปแล้วไม่ต้องไปทำพิธีศพเอาร่างตัวเขาเองเนี่ยให้นักศึกษาแพทย์ศึกษาต่อ
อืม
เออเขาเชื่อแบบนี้เดี๋ยวนี่เราอยู่ในขั้นตอนการบริจาคร่างกายเหรอวะเออ ทันใดนั้นเองเดฟก็เริ่มคิดออกว่ามีอะไรบางอย่างที่มันผิดแปลกไปเว้ย
อืม
เดี๋ยวนะล่าสุดกูขับรถอยู่แต่เกือบลืมว่าต้องเข้าประชุมในตอนนี้แต่ขับรถอยู่
อืม อืม
ก็เลยเข้าประชุมทางโทรศัพท์แทน
อา
ในขณะรีบเร่งจะกลับบ้านอ่ะ
อืม
ทันใดนั้นเองอ่ะมันมีรถบรรทุกวิ่งออกนอกเลนมาประสานงานกับรถของเดฟเว้ย
อืม
ทำให้เดฟเสียชีวิตขณะที่กดเข้าประชุมซูม ภาพสุดท้ายคือภาพที่เดฟอยู่ในรถแล้วรถแม่งหมุนควงพลิกคว่ำอ่ะแล้วภาพก็ตัด
เออ
เออเดฟเริ่มแบบเยือกแบบความเย็นแม่งเยือกที่คอไล่เข้ามาที่ท้ายทอยเมื่อรู้ความจริงทั้งหมดเว้ยว่าไอการบริจาคเนี่ยมันมันเวียนตะไลแค่ไหนอ่ะ
อืม เออ
เออมันหลอกให้ผู้คนอ่ะเซ็นบริจาคร่างกาย
อา
อ่ะฮะพอเซ็นปั๊บมันจะตามคนนี้ไป แล้วจัดฉากอุบัติเหตุให้คนนี้ตายเลย
อืม
เออเหมือนมึงเซ็นร่างกายปั๊บเออถ้ากูตายปุ๊บกูจะบริจาคให้กับมึงเลยบริษัทนี้อะไรเงี้ยเออพอเซ็นปั๊บจัดฉากอุบัติเหตุเลย คือมันเป็นไอ้ของบริษัทเฮงซวยเนี่ยไอ้รับบริจาคร่างกายเนี่ย
เออ
เซตฉากขึ้นมาเซ็นปั๊บตายปุ๊บร่างกายเป็นของพวกมันเลย
เออ
และมันก็จะเอาไปใช้การทดลองอะไรสักอย่างหนึ่งเว้ย
เออ
เดฟเลยรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยยังอยู่แต่ว่ามันยังอยู่แค่ในความคิดของตัวเองเท่านั้น รอบๆมืดดำเพราะว่าตาหลับอยู่
เออ
แต่ว่าสมองยังคงทำงานอยู่กับสิ่งที่ก่อนสุดท้ายก่อนที่จะตายคือประชุมซูม
เออ
เออและไอเสียงที่บอกว่าเออแนะนำตัวยืนยันตัวตนเนี่ยมันคือเสียงสภาพแวดล้อมข้างนอกของร่างกายของเขา
อา
เออที่เหมือนยืนยันตัวตนอ่ะคนนี้ชื่ออะไรชอบสีอะไรอะไรเงี้ยนะ
อา
เออนั่นคือโดนขังอยู่ในความคิดตัวเองแล้วก็จะเตรียมโดนเอาไปจากร่างกายเอาไปทำการทดลองสักอย่างหนึ่งเว้ย
อืม
เออเรื่องก็มีประมาณนี้
เชี่ย ก็คือ
<laughs>
ก็คือ แม่ง
คือสังเกตนะว่า
อืม
ตอนตอนแรกอะเราโดนล็อกอยู่ที่แต่จอหน้าจอซูมล้วนเลย
อา ใช่ ๆๆ
ใช่ไหม
เออ
เราเราแบบไม่ไม่โดนเล่าว่าเออผู้ชายคนนึงเข้าบ้านมาถอดเสื้อผ้าเตรียมประชุม Zoom อะไรเงี้ยไม่มี
อืม
เออเข้ามาประชุม Zoom เลยมึงมึงว่าไงเรื่องพล็อตเรื่องนี้
มา คือเข้ามาแบบงง ๆ เหมือนแบบ เหมือนเรื่องมันเข้ามาตรงกลางเรื่องก่อนเลยเปล่า แบบ เออ กูประชุมอยู่ แล้วมันก็ค่อยมาคายตอนต้นว่า
เออผู้ชายคนนึง
จุดเริ่มต้นแม่ง
หาว
เป็นยังไง
เออ
เออ
ใช่ชายคนนึงหาวอยู่นะถ้าเกิดว่าเราคิดภาพนะเราจะคิดแค่ว่าเออชายคนนึงหาวอยู่นั่งอยู่หน้าจอประชุมซูมหรือมั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าคนดูจะไม่คิดถึงสภาพแวดล้อมรอบๆว่าชายคนนั้นอยู่ในบ้านหรืออยู่อะไรวะเขาไม่เล่าเลย
เออ ใช่
เออวันนี้อยู่บ้านอยู่หรืออยู่สำนักงานเขาจะเล่าอีกทีคือตอนแบบเฮ้ยเออผมขอพักก่อนนะครับเหมือนหัวผมจะไม่ดีต่างจากที่ว่าถามโดนถามว่าชื่อพ่อชื่อแม่ชื่ออะไรอ่ะ
ลืม
เออเลยออกมาปุ๊บแล้วเริ่มมองรอบรอบรอบข้างเว้ยอ้าวเฮียกูอยู่ไหนวะเนี่ย
นึกไม่ออก เออ เออ
เออมีแค่โต๊ะคอมตัวเดียวอยู่ตรงกลางมืดๆดำๆอะไรเงี้ย
อืม
สรุปคือแบบอยู่ในหัวตัวเอง
อืม
เออประมาณนั้นก็ไม่ได้มีความเลือดสาดก็มีนี่หว่า
ก็มี มี
<laughs> ไอไอดอนนี่
เออ
ไอดอนนี่เออ
เออ ใช่เลือดสาด
แต่ก็เป็นเรื่องที่แบบไม่ไม่ใช่แบบเกี่ยวกับความเชื่อปีศาจซาตานผีอะไรอะ
อา
เอออีกแล้วเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบในแนวมุดมุดนี้อีกแล้วเนาะก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็คอมเมนต์บอกได้นะครับมึงชอบไหมอ่ะเต็มนี้เต็มเต็มสิบเท่าไหร่
เออ เต็ม สิบ เหรอ กูว่ามูดบรรยากาศแม่งแบบฝรั่งฝรั่ง
เออ
ก็อย่างว่า ประมาณแบบ เจ็ด แล้วกัน
เออฝรั่งฝรั่ง
เออๆคือคือ
ฝรั่ง
คือ
หักหักอะไรมั่งหักอะไรมั่ง
อะไรนะ
หักอะไรมั่งหักสามหักอะไร
หัก สาม ก็รู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ อาจจะที่มาที่ไปขององค์กรเนี้ย จะไม่ได้เห็น
อ๋อ
ขนาดนั้น แต่ว่าจริง ๆก็อาจจะ
อ๋อมันเล่าในมุมมองเดฟคนเดียว
ใช่ อาจจะยังเห็นไม่ชัดแต่ว่าจริง
เออเออ
ๆ มันไม่ได้ ไม่ได้แย่เลยนะ เออ
เออเออ
เออ ไอ้ส่วนที่หักคืออาจจะแบบว่า อาจจะไม่ใช่สไตล์กูขนาดนั้น แต่ว่า เออ ก็น่าสนใจ เข้าใจเปล่า
มันก็เปิดประมาณนึงนะเรื่องอ่ะ
ใช่
เออสรุปก็ยังไม่รู้ว่าการทดลองนี้แม่งเอาไปทำอะไรเว้ย
เออ
เอาศพไปทำอะไรอะไรเงี้ย
แต่คือมันเปิดรับบริจาคถูกเปล่าล่ะ
เออเปิดรับบริจาค
เออ เออ
พอเซ็นปั๊บก็เซ็ตฉากเลยอะไรเงี้ย
โอ้โฮ แม่งแบบเซ็นปุ๊บรับเลยเหรอ
เออเซ็นปุ๊บอ่ะมึงระหว่างมึงมึงจะกลับหลังจากที่มึงเซ็นอ่ะคือร่างกายเป็นของกูละ
เออ เออ
กูไม่รอมึงตายหรอกแล้วค่อยไล่ร่างกายมึงร่างกายมึงเหี่ยวไงกูอยากได้ตอนหนุ่มๆอะไรเงี้ย
เออ ก็เซตเลย เซตฉากเลยรถควงไปเลยทีเดียวโอ้แต่แค่รถควงก็เละอยู่นะ
เออเซ็ตเลยเซ็ตฉากเลยชนปั้งเข้าไป เออ
เออ
ก็เละอยู่หรือว่าเขาอาจจะไม่สนใจเรื่องสภาพร่างกายที่แม่งเละก็เลยนะเว้ย
เอาเลย เอาไปบูชา
แบบ
เออเอาไปทำอะไรเลย
เออขอขอเอาเนี่ย เอออะไรเงี้ยหรืออาจจะเอาไปชำแหละอยู่แล้วสภาพร่างกายภายนอกเป็นไงก็ไม่รู้ว่าแต่กูต้องชำแหละมึงอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เออ ก็อาจจะเป็นไปได้
เออมันก็แบบสยองไปอีกแบบหนึ่ง
เออ
โอเคคืนหลอนในวันนี้ครับเราจะเจอกันใหม่ในวันอังคารหน้าครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายเกิด
ครับ